สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธ์นั่งเล่าก็มื้อนี้ก็มาอัปเดต อีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะเพิ่นนั่นบุษบา บุษบา เวอร์ชั่นอุ๋งอิ๋งครั้งแรกบนเวทีสาวน้อย เพชรบ้านแพงพะนะ เพราะมาก เขียนไว้เพราะมากพ่อโจ <coughs> สวยสวยพี่น้องเป็นตาฮักหลาย เสียงเพราะเสียงม่วน เดี๋ยวเด้อก็ตามไปเลยเนาะจ้ะฟัง เอฟ ซี เพิ่นว่าเนาะเก่งมากซุปเปอร์สตาร์เพิ่นว่าอีหลานอีหลาอุ๋งอิ๋งซุปเปอร์สตาร์ซั่นบอสน้อย ลูกสาวพ่อโจซั่น เอฟ ซี เพิ่นว่าบอสน้อย ลูกสาวพ่อโจ ร้องคืนแรก เป็นเวอร์ชั่นใหม่ของเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่เพราะมากมากสมกับเป็นลูกสาวพ่อโจเก่งเหมือนพ่อโจเลยซั่นเพิ่นเพิ่นร้องครั้งแรกเลยจากคืนแรกเลยร้องม่วนม่วนน่ารักมากจ้า เพราะมากเลยจ้าเอแม่แม่ เอฟ ซี พี่พี เอฟ ซี เพิ่นว่าเนาะม่วนม่วนอีหลีจ้า ยินดี สมกับเป็นหมอลำคักว่าซั่นเก่งมากจ้า <coughs> ว้าว สุดยอดเพิ่นว่า เยี่ยมเลย ยกมือให้เพิ่นว่าเยี่ยมเลยเพิ่นยกโป้ให้แม่แม่ดี ดีค่ะลูกถูกดีค่ะ ถูกใจ เอฟ ซี อีหลาว่าซั่นดีถูกใจ เอฟ ซี อีหลาเพิ่นว่า เพลงต้องเปลี่ยนบ่อยๆ เอฟ ซี จะได้ไม่เบื่อ ทุก ก็จะต้องคอยลุ้น คอยลุ้นไปอีกอีหลาจะเอาเพลงใหม่มาให้ฟังพร้อมๆลุ้นว่าอีหลาจะเอาชุดไหน มื้อนี้ สีสันรอลุ้นว่าซั่นว่า เพิ่นว่า เราคนใต้ให้สามผ่านว่าซั่นคนใต้เขาเพิ่นว่าเพิ่นเป็นสามคนใต้ให้สามผ่านพะนะว่าน้องเก่งมากเลย ถ้าได้เข้าปากนางแล้ว ม่วนคักเด้อจ้า ถ้าได้ผ่านปากอุ๋งอิ๋งนี่ก็ม่วนทุกเพลงเนาะจ้า แม่ เอฟ ซี ว่าทำถึง เวอร์ชั่นหมอลำขาดตอนค่ะ เวอร์ชั่นหมอลำขาดคัก ชอบชอบ ร้องดีครับ ร้องดีครับพะนะ เพิ่นว่า ร้องดีครับ เก่งมากครับ นี่แหละสาวน้อยเพชรบ้านแพง เก่ง เก่งที่สุดจ้า ลูกสาวพ่อใหญ่โจ เดี๋ยวมีคนเอาไปร้องตาม เปลี่ยนเพลงใหม่ๆ บ้างก็ดีค่ะ คนดูจะได้ไม่เบื่อ น่ารักมาก ว่าน่ารักมากว่าซ่าน <coughs> สุดยอดไปเลย ลูกสาวแห่งชาติ หมานหมานแม่เล็ก วงการสาวน้อย เพราะค่ะ สุดยอด บุษบา ยกโป้ให้ค่ะ สุดยอด เพราะ สุดยอด ร้องเต็มทุกแนว อีหลาน้อย ร้องได้ทุกแนว ไปได้ทุกอย่างเนาะ เพราะมากๆ จ้า รอฟังที่บ้านกฐิน โอ้ผู้นี้เพิ่นว่ารอฟังอยู่บ้าน งานกฐิน สุดยอด ม่วนม่วนเก่งมาก สุดยอดเลย มีแต่ผู้ใดมีแต่สุดยอด ตบมือให้ส่งตุ๊กตา ยิ้มให้ ส่งรูปตุ๊กตา อุ้มหัวใจ คนเก่ง อีหล่าร้องเพราะ อีหล่าร้องเพราะม่วนขนาดนี้ เอายายเล่นออกมา เบื่อแล้วฟังฤดูกาลมาร้องเพลงบุษบาผู้ใดก็ยกโป้ให้โอ้พี่น้องม่วนคัก มีแต่คนชอบยกมือให้สุดยอด มีแต่ยกมือให้สุดยอดเลย เวอร์ชันของไอ้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง บุษบา ยกโป้รูปหัวใจน่ารักให้ทุกคนเลยจ้ะ ทุกคนเอาไป เอาไปเลยร้อยไลค์ล้านไลค์สุดยอด ยกโบให้ทุกคนเลยแหมพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี อีหลาหลายๆเด้อ ที่มาเป็นกำลังใจ ให้ไม่รู้พี่น้องงามเนาะพูดนะงามคักมื้อนี้ยายพันธุ์ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ้า เดี๋ยวมา มื้อหลังมาพอเจอกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย